ในปี 2566 ที่ผ่านมา มีดารา มีเซเลบ มีนักการเมือง มีนักธุรกิจใหญ่ และมีคู่รักหลาย ๆ คู่ ที่เราเห็นข่าวตามหน้าสื่อต่างๆ แต่เราหารู้ไหมว่าข่าวนั้นเนี่ยไม่น้อยเลยที่เป็นเพียงข่าวลือ แต่กลับถูกจัดกลับถูกตัดสินโดยสังคมไปเรียบร้อย วันนี้ผมไม่ได้จะมาพูดถึงข้อกฎหมายของการดูหมิ่น หรือการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาใด ๆ เพราะนั่นอาจจะเป็นศัพท์ทางวิชาการและกฎหมายมากเกินไปจนพี่น้องทั่วไปอาจจะเข้าใจยาก แต่ผมจะมาอธิบายสิ่งที่มันฟังดูยากให้ง่ายลงจนพี่น้องทุกคนเข้าใจ ว่าการปล่อยข่าวลือใด ๆ โดยที่ไม่มีการตรวจสอบนั้นจะเป็นพิษต่อทุกฝ่ายไม่เว้นแม้กับตัวท่านเอง มีคนแก่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ได้เรียกทุกคนมาและปล่อยข่าวลือออกไปว่า ชายข้างบ้านของเขาเป็นโจรและมีพฤติกรรมเยี่ยงโจร เมื่อข่าวนี้ถูกกระจายออกไปมากมายจนทั้งหมู่บ้านได้รู้แล้ว วันหนึ่งเพื่อนบ้านเขาคนนั้นก็ถูกจับกุมผ่านไปหลายวันหลังจากมีการสืบสวนและสอบสวน เขาได้ถูกปล่อยตัวออกมาจากห้องขัง เพราะกระบวนการยุติธรรมพิสูจน์ว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์และไม่เคยมีพฤติกรรมเยี่ยงโจรใด ๆ หลังจากเขาได้ถูกปล่อยตัวออกมา เขาก็รู้สึกต้องอับอายขายหน้าระหว่างเดินกลับบ้าน เขาโมโหชายชราคนที่ปล่อยข่าวลือผิดๆเรื่องเขามาก และได้ตัดสินใจฟ้องกลับชายชราคนนั้น เรื่องนี้ได้ขึ้นสู่ศาลในที่สุด และท่านผู้พิพากษาได้ถามชายชราคนนั้นว่าด้วยเหตุใดจึงปล่อยข่าวลือในลักษณะนี้ออกไป ชายชราตอบว่าสิ่งที่ถูกพูดออกไปเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของเขา และมันไม่ได้ทำร้ายใครเลย หลังจากได้ฟังแล้วท่านผู้พิพากษาผู้มีเมตตาท่านนั้นได้ขอให้ชายชราเขียนทุกสิ่งทุกอย่างที่ชายชราได้พูดถึงชายหนุ่มที่เป็นเพื่อนบ้านเขาลงในกระดาษ จะกี่หน้าก็แล้วแต่เขียนลงไปให้หมดนำกระดาษทุกแผ่นมารวบรวมกันแล้วตัดให้เป็นชิ้นๆแล้วโปรยมันออกไปกลางทางระหว่างที่ชายชราคนนั้นกำลังเดินกลับบ้าน แล้วพรุ่งนี้ให้กลับมาฟังคำพิพากษา เช้าวันรุ่งขึ้นก่อนที่จะอ่านคำพิพากษาศาลได้ขอให้ชายชราผู้นั้นกลับไปเก็บชิ้นส่วนต่างๆ ที่โปรยไว้เมื่อวานนี้เอากลับมาเรียบเรียงและประติดประต่อกันให้เรียบร้อย ชายชราตกใจและตอบศาลไปว่าผมทำไม่ได้หรอกมันคงกระจัดกระจายลมคงพามันปลิวไปนู่นปลิวไปนี่จนผมไม่สามารถจับมันมาต่อกันได้แล้วศาลฟังเช่นนั้นจึงให้ข้อคิดกลับไปสู่ชายชราว่า นี่คือสิ่งที่ข้าพเจ้าพยายามจะชี้ให้ท่านเห็นว่าความเห็นธรรมดาธรรมดาของบุคคลหนึ่งนั้น อาจทำลายศักดิ์ศรีและชื่อเสียงของอีกฝ่ายหนึ่ง จนไม่สามารถเอากลับมาเป็นเช่นเดิมได้ ชายชราผู้นั้นรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป จึงได้ไปขอขมากับเพื่อนบ้านของเขาในที่สุด ข้อคิดในเรื่องที่ผมเล่าสอนว่า อย่าพูดหรือไปตัดสินใคร โดยที่คุณยังไม่รู้ว่าความจริงคืออะไรคำพูดของคุณอาจไปทำลายชื่อเสียงเกียรติยศของบุคคลอื่น ทั้งที่มันอาจจะเป็นเพียงข่าวลือจากผู้ไม่หวังดี ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กรุณากด follow และ comment ในสิ่งที่คุณคิด 2567 ผมจะทำให้ดีขึ้น จะนำสิ่งดีๆ จะนำข้อคิดดีๆ จะนำ current issue และจะนำข้อคิดดีๆ ในการบริหารพัฒนาประเทศมาแชร์ให้พี่น้องฟัง And that's 1 minute with Ram. See you next time.